ผมศิริพงษ์ชัยวงศ์นะครับ อดีตนายกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัย ครับผมเป็นศิษย์เก่ามงฟอร์ตรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็หมายว่าปีที่ผมจบมศสามคือปี สิบ แต่ตอนนั้นผมเข้ารับตำแหน่งนายก ปี สี่สิบ ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ต ในวาระที่ผมดำรงตำแหน่งนั้น ผมก็ได้มีความสัมพันธ์ทำความ มีมิตรภาพอันดีกับทางโรงเรียน และในส่วนของคณะกรรมการของผมนั้น ผมได้เริ่มประสานเอาตั้งแต่พวกน้องๆ หลายๆรุ่นเข้ามาทำงาน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อที่จะได้ทำงาน ให้น้องๆรู้จัก หน้าที่รู้จักวิธีการทำงานในสมาคม ในส่วนตอนที่ผมเป็นนายกนั้นนะครับ ผมได้เอาน้องๆตั้งแต่รุ่น ที่ผมเป็นนายกปัจจุบันคือ หนึ่งศูนย์ จนถึงน้องๆซึ่งเป็นนายกสมาคมปัจจุบันนี้คือนายกอาคม ซึ่งเป็นศิษย์เก่ารุ่น สองห้า หลังผม สิบห้า ปีครับ
ครับ
ก็นะครับ
ครับผมขอแนะนำตัวนะครับผมอาคมสุพังเผ่าครับซึ่งปัจจุบันเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัยครับสมัยปี สองห้าห้าเจ็ดถึงสอง ห้าแปดนะครับก็ซึ่งอยู่ในวาระนี้นะครับซึ่งก็ทางคุณพี่สิริพงษ์ชัยวงศ์นะหรือว่าพี่ป๋องนะฮะก็เป็น นายกกิตติมศักดิ์ฮะก็ได้ ให้การสนับสนุนในการบริหารสมาคมซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาของทางสมาคมนะฮะแล้วก็ในการบริหารสมาคมนะฮะก็ทางพี่ป๋องก็ให้ความแนะนำนะฮะว่าในการที่ว่ารุ่นต่อรุ่นนะฮะซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นรุ่นของ เอ็ม ซี สองห้านะซึ่งจบมสามเมื่อสองห้าสองห้านะครับซึ่งก็เวลาจัดคณะกรรมการเนี่ยก็จะมีในสมาคมก็มีอยู่สามสิบท่านด้วยกันนะฮะซึ่งในแต่ละ ก็จะมีในแต่ละรุ่นนะฮะก็มีตั้งแต่รุ่นหนึ่งศูนย์ไปจนถึงรุ่นห้าสองฮะซึ่งมีช่วงห่างกันเนี่ยถึงสี่สิบสองปีนะครับซึ่งก็มีตั้งแต่รุ่น เป็นที่ปรึกษานะฮะแล้วก็ในรุ่นของ เป็นรุ่นใหม่ๆที่จะเป็นรุ่นที่จะทำงานให้กับทางสมาคมนะฮะซึ่งเป็นการขับเคลื่อนนะฮะแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เป็นที่ปรึกษาซึ่งมีประสบการณ์แล้วนะฮะช่วยให้คำปรึกษาและแนวทางนโยบายอะไรต่างๆนะซึ่งให้รุ่นน้องเนี่ยที่มีอายุน้อยมีกำลังวังชาแล้วก็ได้บริหารงานนะฮะซึ่งจะทำให้การ แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะได้ มีความต่อเนื่องกันนะฮะซึ่งก็จะมีตั้งแต่เด็กๆนะฮะจนถึงรุ่นวัยกลางแล้วก็วัยผู้ใหญ่นะฮะซึ่งในสมาคมแล้วก็มีความต่อเนื่องในการบริหาร ซึ่งจะเป็นกรรมการในในแต่ละสมัยมาแล้วก็จะเรียนเชิญไปซึ่งในการเป็นนายกนี่ก็ รุ่นที่แล้วเนี่ยฮะก็จะเป็นรุ่นสองศูนย์รุ่นสองหนึ่งแล้วผมมารุ่นสองห้าแล้วก็ถ้ารุ่นไหนมีความพร้อมเราก็จะส่งต่อให้กันนะฮะก่อนที่จะเป็นการมีเป็นนายกสมาคมเนี่ยก็จะเป็น มีการจัด เป็นกรรมการบริหารก่อนนะฮะเพื่อจะได้มีประสบการณ์มีความรู้ในความสามารถในการที่จะเชื่อมต่องานในการทำงานของสมาคมนะฮะซึ่งก็จะมีงานหลักนะฮะที่จะเป็นงานปิกมงฟอร์ตบ้านเฮานะซึ่งนั่นก็เป็นงานใหญ่หรือว่างานคืนสู่เหย้าเนี่ย ในงานนี้ก็จะเป็น คล้ายๆว่าสระเกล้าดำหัวหรือว่าเป็นงานที่รวมกับงานปิกมงฟอร์ตนะฮะซึ่งในปีต่อๆแต่ละปีเนี่ยก็จะมีศิษย์เก่ามาร่วมกันนะครับ สองพันห้าร้อย คน สามพัน คนนะฮะซึ่งก็จะมีงานใหญ่แล้วก็เป็นการรับผิดชอบนะซึ่งคนที่เป็นประธานจัดงานนะแล้วก็ก็จะมีความมีประสบการณ์นะแล้วก็จะอยู่ในกรรมการสมาคม ซึ่งก็เหมือนกับเป็นการทดสอบนะในรุ่นนะที่จะต้องรวมในแต่ละรุ่นนะแล้วก็มาทำงานในชิ้นนี้นะซึ่งก็เป็นงานใหญ่ประจำปีก็เหมือนการทดสอบแล้วก็ถ้าในรุ่นเขารวมกันได้แล้วมีความแข็งแรงเขาก็จะมาบริหารสมาคมต่อไปอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆ
ครับ
แล้วมีเรื่องราวที่จะกล่าวถึงไหม
ครับก็อยากจะเสริมนิดหน่อยในส่วนที่ผมก็ใช้ประสบการณ์ของผมจากการที่เป็นนายกของสโมสรโรตารี่ ที่เชียงใหม่นี้โดยการที่ว่า ใครก็ตามที่จะเข้ามาทำงานในสมาคมซึ่งเป็นการเสียสละหรือว่าส่วนรวมนี่เราจะต้อง ให้แล้วเราถึงจะได้ ครับคือตามหลักก็คือเราต้อง give ก่อนเราถึงจะได้ เพราะฉะนั้น การเข้ามาทำงานในสมาคมนี้ก็คือการเสียสละมาด้วยจิตอาสา จึงเป็น ไอเดียของผมที่ว่าเอาน้องๆเข้ามาศึกษาแล้วก็มาดูงานมาทำอะไรให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมตัวเตรียมใจจะทำงานให้สมาคมได้อย่างดีครับ
ครับ มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ครับ
วัน
ผมของในนามสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทางสมาพันธ์สมาคมคณะศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยฮะที่ได้มาประชุมสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะที่มงฟอร์ตเราก็จะเป็นเจ้าภาพนะฮะซึ่งก็ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวนะครับบรรยากาศอะไรก็ดีนะครับแล้วก็ได้มาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรมของในของแพทย์อาสาเคลื่อนที่นะฮะซึ่ง ทางสมาคมก็มีความยินดีนะฮะที่ได้เป็นเจ้าภาพรับประชุมสัญจรในครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งนะฮะที่ได้รับเป็นเจ้าภาพถ้ายังไงมีโอกาสหน้าได้ก็ขอให้ทางทางสมาพันธ์เนี่ยได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มา จัดกิจกรรมร่วมกันตลอดนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ